เตาถ่าน เตาเผาถ่านดิน วิธีการออกแบบเตาเผาถ่านให้ได้ถ่านเร็วถ่านสวย ครับผม เมื่อนี้นะครับผมสิพาไปเปิดเตาถ่านนะครับผม หลังจากที่เราได้เอาไม้เข้าไปในเตาแล้วก็ปิดเตาสุมไฟอบอบถ่านนะครับผม ซึ่งเตาถ่านเนี่ยใช้เวลาในการ ใช้เวลาทั้งหมด สามมื้อครับสามมื้อนะครับผมพี่น้องสามมื้อสามารถที่นำถ่านมาใช้ได้นะครับครับผมพี่น้อง
ก่อนชมคลิป ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง คนโส้ชาแนลด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
โกโซชาแนลสวัสดีครับผม ครับวันนี้ครับผมหลังจากที่ ได้ เอาไม้ตัดท่อนที่เข้าเตาแล้วก็ สุมไฟนะครับผม เป็นเวลาก็สามวันครับสามวันครับสามวันครับผมสามรวมเวลาสามวัน ตอนนี้ก็วันนี้จะพาเอาถ่านจากเตาถ่านออกนะครับผม ซึ่งเป็นเตาถ่านที่ไม่ต้องใช้งบประมาณสักบาทนะครับผม ใช้แต่กำลังนะครับครับผมขุดเตาแล้วก็ เอาไม้เข้าสุมไฟ ซึ่งใช้เวลาสามวันครับสามวันครับผมสามารถ เอามาเอาออกมาเป็นถ่านได้นะครับผม ครับวันนี้จะมาเปิดลุ้นด้วยครับผมลุ้นมาลุ้นพร้อมกันว่า ถ่านข้างในจะเป็นยังไงครับผม นี่ครับผมโอเคครับผมพี่น้องไม่ต้องบอกอะไรครับผม ครับผมเออพี่น้องเดี๋ยว เตาถ่านแบบนี้ไม่ได้ไม่เสียตังค์สักบาทครับผมไม่ต้องมีงบประมาณ ใช้แต่แรงขุดหลุมแล้วก็ ซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้วครับผมวิธีการออกแบบ โอ้โหพี่น้อง บอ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  ว้าพี่น้องสามมือพี่น้องทานสามมือ ถือว่าเร็วครับผมเป็นทานที่ไม่ได้เสียงบประมาณจักบาทครับพี่น้องว้าพี่น้องเอิง ทานสวยพี่น้องทานสวย โอ้ยพี่น้องบ่มีไม้ครับพี่น้อง บ่มีเป็นที่เท่าผมมีเป็นไม้แบบเป็นทานแบบสวยงามเลยครับผม โอ้ย ใส่เวลาในการเผาถ่านกันเร็วครับสามมือ อืม โอ้พี่น้องเบิ้ง ถ่านบ่มีแบบเสียหายแล้วผมพี่น้องเบิ้ง อ๋อพี่น้องเบิ้ง เตาถ่านนี่ต้อง ต้องเบิ้งครับต้องถ้าอยากคิดเตาถ่านต้องเบิ้งคลิปผมครับผมต้องเอา วิธีการเฮ็ด ซึ่งผมได้เฮ็ดคลิปวิธีการออกแบบเตาถ่าน ให้ได้ถ่านเร็วถ่านสวยเลยครับผม ไปไปเบิ้งครับเด้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ไปเบิ้งวิธีการเฮ็ดครับผมเบิ้งครับเราถ่านครับผมบ่มีเสียหายเลยครับผม ใส่ใส่เวลาในการเผาถ่านเร็วแล้วก็ถ่านบ่ได้เสียหายครับผมพี่น้อง เด้เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ครับพี่น้องเบิ้ง มีที่ว่างๆก็ขุดเลยครับผมให้ขุดหลุมให้เตาครับผม ความกว้างความสูงก็ผมได้เฮ็ดคลิปไว้แล้วครับผม เป็นคลิปวิธีการออกแบบเตาถ่านทำให้ได้ถ่านเร็วถ่านสวยนะครับผม ซึ่งผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ เอฟ ซี สำหรับท่านที่สนใจนะครับวิธีการเฮ็ดเตาถ่าน สามมือครับผมสามมือครับพี่น้องเบิ้งทานสวยๆพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง อ๋อพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง ที่ เนี่ยเหลือเหลือเป็นที่ไม่ผมน้อยเดียวผมถือว่าเป็นปุถือว่า เจียวครับเจียวเจียวพี่น้องเจียว นี่พี่น้องได้เฮ็ดท่านนะครับมีคนมาขอท่านครับบนนี่ แบ่งกันใส่ครับผมพี่น้องเบิ้งไป ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายพี่น้อง กาแฟกาแฟขอทาน <laughs> กาแฟขอทาน ได้ประมาณอยู่ประมาณห้ากระสอบปุ๋ยครับผมห้ากระสอบปุ๋ย แต่คิดเป็นเงินก็กระสอบละจะบาทเท่า
นั่ง เดือนละห้าสิบนั่นนั่นนั่น
กระสอบละสองร้อยพี่น้องกระสอบปุ๋ยละสองร้อยครับผมพี่น้อง ก็ได้เกือบพันอยู่ครับผม แต่ว่าบ่ได้เผาขายครับอันนี้เผาเอาไว้ใส่ครับผมให้แบ่งกันใส่ นะครับผม มีไม้เศษดีกว่าปล่อยให้ไม้ผุไม้พังนะครับผม ออกแบบได้ดีมากครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบขึ้นแล้วครับเด้อครับคลิปหน้าที่เป็นคลิปยังก็ให้กดติดตามไว้ครับผม สิ่งใดที่ เอ่อเห็นแล้วดีเห็นแล้วมีประโยชน์ให้ เอฟ ซี ผมมีประโยชน์มีความสุขผมก็สิ นำคลิปมาเสนอต่อไปนะครับผม เพื่อให้ เอฟ ซี ได้นำไปเบิ่งเพื่อความสุขแล้วก็เป็นความรู้ต่อไปนะครับ ครับผมสอคุณะโกไดสวัสดีครับ